โอมือชอเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทจะพาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวฉบับตัวเองนะคะ ใส่เท่าที่มีจ้าด้วยความที่ทำไม่เยอะนะคะ ก็เลยเลือกใช้กระทะจ้าพอน้ำเดือดปุ๊บใส่เครื่องเทศเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ทำกันปิดฝาต้มไว้เลยจ้าระหว่างนี้หลานชายฟีฟ่าขอซอยกระหล่ำให้นะคะ ยังบอกอีกนะคะ ว่าจะซอยให้แบบบางๆเลยฟีฟ่าตั้งใจซอยมากๆเลยนะคะ เส้นเล็กบางกำลังดีเลยนะคะ จากนั้นก็ทำกันล้างเลยจ้าก่อนจะเอาไปทำกินใส่ในก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็ต้องทำกันล้างสักรอบสองรอบนะคะ พอล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำกันสะเด็ดน้ำจ้าทุกคนเรียบร้อยหน้าตาก็จะน่ากินมาก พอน้ำเดือดได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็ทำกันใส่ลูกชิ้นต่อเลยจ้า ระหว่างที่รอมาบำรุงผิวหน้ากันสักหน่อยจ้าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ สภาพผิวก็จะแห้งจ้าทุกคน พอดีหลายวันก่อนลงไปในเมืองนะคะ เจอครีมกู้ผิวตัวนี้มาจ้าทุกคน In Beauty Gluta White Soothing Moist นะคะ ในร้านสะดวกซื้อน่าใช้มาก เลยซื้อมาลองใช้เลยจ้า ขอพัฒนาสูตรโดยแพทย์ผิวหนังจากพฤกษาคลินิกเลยนะ เป็นตัวที่ปลอบประโลมผิวเติมเต็มความชุ่มชื้นให้ผิวเนียนนุ่มนะคะ อิ่มฟูจ้าเหมาะกับทุกสภาพผิวโดยเฉพาะผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะ ที่สำคัญนะคะ เนื้อเขาดีมาก ไม่เหนียวเนอะหนาไม่ระคายเคืองใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยนะคะ ราคาก็หลักสิบเองนะแถมหาซื้อก็ง่ายด้วยจ้าทุกคนที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ หรือช่องทางออนไลน์ได้เลยจ้าบำรุงผิวหน้าเสร็จแล้วไปทำก๋วยเตี๋ยวกันต่อเลยจ้าทุกคนใส่เส้นลงไปแบบนี้เยอะๆเลยนะคะ จากนั้นก็ทำกันคนจ้า จากนั้นก็ใส่กะหล่ำปลีที่ฟีฟ่าซอยเมื่อกี้เลยนะคะ ใส่ผักสีเขียวด้วยจ้าเพื่อความน่าทานมากขึ้นนะคะ วันนี้น้องแพทจะปรุงในกระทะนี้เลยนะคะ นานๆจะได้กินทีนะคะ หลานฟีฟ่าบอกว่าขอแบบเข้มข้นหน่อยนะคะ อยากกินมาก เราก็จัดเต็มไปเลยสิคะทุกคน เครื่องปรุงแต่ละอย่างคือใส่ไปแบบเน้นๆมากๆเลยจ้าพอใส่เครื่องครบแล้วนะคะ ก็ทำกันคนจ้าทุกคนบอกเลยว่าเส้นนุ่มอร่อยน้ำคือแบบที่สุดทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จปุ๊บนะคะ ฝนก็มาจ้าทุกคนแต่ก็ไม่รู้จะย้ายไปไหนนะคะ เลยทานกันตรงนี้เลย แต่ก็เป็นวิวบรรยากาศที่ชุ่มฉ่ำแล้วก็เย็นสบายมากๆเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆบรรยากาศดีๆแบบนี้มีใครสนใจมาทานด้วยกันไหมคะ